Wonderful, beautiful Myanmar people, greeting you all with warm sweet smiles, welcoming everyone, enjoy your stay from all across the miles.
กันเมื่อปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับเอาครับเริ่มครับครึ่งแรกทีมไทยสวมชุดแดง มีหกคะแนนเท่ากันจากการชนะสองนัดและผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากันด้วยนะครับ
ซันวัวลูกแรกในจังหวะที่มันข้ามคานไปเยอะเลยครับมันผิดเหลี่ยมนะครับในจังหวะจับแล้วก็ลูกกระดอนครับซันวัวลูกนี้มันโอ้โหข้ามคานไปไกล
ย้อนกลับหลังไปครับทิติพันธ์ เราของเกมได้โอใจเร็วสวยครับเอาครับซ้ายมีให้ข้างในมีสองคนเปิดเข้ามาฉลับนิดนึงปัดแล้วตำโอ้โห ไม่ได้ประตูครับมาดูครับเกียรติศักดิ์ งงครับว่าทำไมถึงไม่ได้ทำสวยมากครับเติมขึ้นทางซ้ายของธีราทรนี่ครับ
เสียดายมากครับธีราทรเปิดมาแล้วก็มาไป ถึงอดิศักดิ์ด้วยซ้ำไปครับจังหวะที่เปิดมาแล้วก็ฉอกแล้วก็โขกลูกนี้มาคือ ไม่ไม่เต็มศีรษะ
เขาปัดมาเข้าทางนะครับผู้รักษาประตูของเขานะครับปเยฟิยองปัดมาเข้าทางบอลมาถึงมาถึงตัวถึงศีรษะแล้วมัน
นี่ครับ เออ
มงบังคับไม่ได้นะครับ
คือมันกระชั้นเกินไปมาชนหน้าด้วยซ้ำไป
ให้เปิดขึ้นไป แตะเข้าในพิโยโคโค่คล่องมากนะครับเปิดออกมาทางซ้าย หัวหน้าทีมนะครับพิยอเซียวิน โยกหลบโดนเบียดฟาวล์ ผู้ตัดสินรอว่า ฟรีคิกของเมียนมาครับเสาแรกมงเอ้าเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาเขาเปิดเข้าไปแล้วมงเช็ด มาลักษณะคล้ายๆที่เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นตัวสำรองแล้วเปลี่ยนตัวลงไปบ่งให้เราชนะเมียนมาได้แชมป์ที่สิงคโปร์
โอ้โหนี่เป็นทางฝั่งของเนลินตันนะครับนาทีที่สามสิบสามของการแข่งขัน
ตัวสำรองนะครับในลินตันลงไปมงเช็ดนะครับทำให้กวินนั้นเสียจังหวะไปนิดหนึ่ง
นี่ครับ
นำครับ
เช็ดแล้วทะลุเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับ โอ้โห
ว่าในอดีตนะครับ
นี่ครับดูครับในจังหวะที่เปิดเข้ามาเช็ดนิดเดียวครับแล้วหลุดหมดเลย ว่า คือมุมบางทีมันนี่ครับ มุมของกวินมันมองไม่ชัดเจนด้วยในจังหวะนี้
ยี่สิบปีที่แล้วนะครับซีเกมส์ที่สิงคโปร์ เราพบกับ เมียนมานะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ถูกเปลี่ยนตัวลงไปนะครับมาเหมือนกับเนลินตันอย่างนี้นะครับเปลี่ยนตัวลงไปแล้วมงประตูให้ทีมไทยเอาชนะในการชิง บังอยู่สองคน เปิดเข้ามามง เป็นเรามงสกัดนะครับ
เคลียร์ทิ้งไปได้ก่อนนะครับไม่งั้นอันตรายเหมือนกัน ดูครับในจังหวะที่ปั่นมาเกือบเสียบเสาแรกครับนี่ครับ
ที่เราเสียประตูก็จากลูกนิ่งอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอาครับเตะมุม
ตอนดูครับว่าในครึ่งหลังนี่ทางฝั่งของสตาฟโค้ชของทีมไทยจะวางแผนยังไงครับ หลังจากที่ในครึ่งแรกเนี่ย เกมก็มา เผ็ดมันเหมือนกันในครึ่งแรก แต่ด้วยความที่ จังหวะที่เราเสียประตูเป็นจังหวะที่ทางฝั่งของกวีอาจจะมาคือในเหลี่ยมมุมนั้นอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจน
ครับเอาครับเริ่มครับครึ่งหลัง ไทยกับเมียนมานะครับซีเกมส์ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด ครึ่งแรกเมียนมานำหนึ่งศูนย์นะครับ
จังหวะจะขึ้นไปเนี่ยมาโดนเกี่ยวเลยครับ ลงไปก็เจ็บเลยชนะนันท์ป้อมบุภา <laughs> จากโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับดูครับจังหวะจะไปแล้วโดนเกี่ยวข้อเท้าไปเลย
นี่เป็นสถิติพบกันครั้งที่ยี่สิบสองในกีฬา
อืม
ภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตั้งแต่กีฬาแหลมทองจนถึงซีเกมส์นะครับ
ฟรีคิกในระยะขนาดนี้
โดนครับ
เราไม่ดูครับโดนใบเหลืองไป หมายเลขสิบเก้าขยอมินอู ก็ใบเหลืองสามคนเท่ากันเลยครับ
ธีรทรครับ ฟรีคิกเปิดเข้ามาบอลตกพื้นเอาชนเสาซ้ำเรียบร้อยครับเสมอหนึ่งหนึ่งครับนาทีเดียวครับเราตีเสมอได้ กล้องจับไปที่ปวีณวัฒน์นะครับ ตีเสมอได้แล้วครับ ต้นเกม ลูกนิ่งเหมือนกันนะครับเราเขาเขาได้ประตูจากลูกนิ่งเราก็ได้ครับมาดูออกลีลาครับ
อื ม มา เอาละครับตีเสมอได้ครับนาที นาทีที่สองของการแข่งขันในครึ่งหลังครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดนี่ก็คือคนนี้ครับปวีณวัฒน์บุญยงจากบางกอกกลาส เอฟซี ครับ
ประตูที่สองในทัวร์นาเมนต์สองนัดติดต่อกันดูครับฟรีคิกของธีราทรครับปั่นโค้งเข้าไปบอลกระดอนพื้นชนเสาครับเกือบเข้าอยู่แล้วครับ โอ้ ซ้ำเข้าไปนี่ยังไงก็ไม่ล้ำหน้าเพราะมีผู้เล่นของเมียนมานั้นยืนคุมเส้นอยู่ด้วยนะครับ
จังหวะดีมากวิ่งเข้าไปในแปดเน้นๆเลยนะครับโอ้โห
นี่กล้อง
เอาเลยครับตอนนี้เกมได้เข้มข้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับกล้อง บล็อกเอาไว้ได้เอาครับไปแล้วชนะทิพย์มีความเร็วครับชนะทิพย์เปิดให้ถึงก่อนแล้วแตะเข้าในมาไม่มีจังหวะยิงครับโอ้โห มีวิ่งเบียดมาหมายเลขสิบเจ็ดอองซอนครับโอ้จังหวะของ ปกรณ์นะครับ
จังหวะมาดีมากครับชนาธิปสงกสินเปิดให้สวยมากทีเดียวนี่ครับโดนบีบมาครับโดนบีบปิดมุมมาสุดท้ายเขาเคลียร์ได้ ว่าเกือบไปเหมือนกัน
คือปกรณ์นั้นวิ่งแตะแล้วบอลไปทางซ้ายนี่
อ่า อืม
ยิ่งแตะแล้วยิ่งหนีตัวแล้วมุม สวนกลับของเมียนมานะครับ วิ่งตัดไปทางซ้ายยิงเบามาก
อืม
กวินไม่พลาดนะครับ
ในจังหวะโดนบีบด้วยเขาจะไปต่อได้ยากแล้วทางฝั่งของคยอไซยวินนี่ครับจากครึ่งสนามนะครับลากไป เพื่อนวิ่งตัดออกซ้ายให้แล้วนะครับมา แต่ว่าตัดสินใจยิงเองเลยบดพื้นไปหน่อย
ไม่ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับคนเลยครับขึ้นมาเป็นแผงครับบอลอยู่ที่คยอโคโค่คยอโคโค่แล้วให้แรงครับกวินออกไปดักไว้ได้มาอ่านเกมดี
อืม
ออกไปตัด <laughs> ฟ้องด้วยครับว่ามีลูกติดพันนะครับ นี่อย่างน้อยๆกดดันคู่แข่งกดดันผู้ตัดสินได้หมดครับ
สิบนาทีสุดท้ายดูครับในจังหวะขึ้นมาของเมียนมาแทงไหลมาเนี่ยคว้าไว้ได้ครับกวิน บวกลบเนี่ยยังเสมอยังเท่ากันอยู่ห้าประตู นี่ครับฟาวนี่โอ้โหเมียนมาฟาวไปแล้วสิบสี่ครับไทยฟาวเก้า
ดูชนิดฟาว ชปุยเปิดโค้งมาเข้าเลยหรือเปล่าครับชนเสาโอ้โหบอลลอยจากเท้าไปนี่ผู้รักษาประตูเขาอ่านพลาดนะครับ
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหน่าน่าจะเข้าเลยนะครับเป็นนี่ครับชนิชปุย
โอ้โหดูครับบอลมันไซด์โค้งเข้ามาอืเกือบต้นเหลี่ยมในอีกนิดนึงเป็นเรื่องเลยครับ
เรา
โอ้
เราซ้ำไม่ทันเพราะว่าถลำกันหมดนะครับนี่ครับบอลกระดอนกลับมาแล้วโดนเข่า
อืม อืม
โดนเข่าของประวินนวัฒน์อีกแล้วครับแต่น่าจะเข้าจังหวะแรกไปเลยนี่ครับ
โอ้โหมันโดนเต็มใบไปหน่อย ว่าเกือบไปเลยครับ
คือ กำแพงนะครับอย่างน้อยสามคนนะครับ ระยะยิงก็ได้เปิดก็มีลุ้น ช่วงเวลาที่เหลือนี่ ถือว่ากดดันเลยนะครับ เกือบเกือบสามสิบห้าหลาเปิดโค้งเข้ามาโอ้ยเรียบร้อยเลยครับมา แต่ว่าอ้าวล้ำหน้าครับผู้ตัดสินชูมืออย่างนั้นล้ำหน้าหรือฟาวล์
ไม่ได้หรือเปล่า อ่า อืม
จะมีผู้เล่นนะครับล้ำหน้าครับ
อ่า ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวอาจจะมีมุมชัดเจนให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่ง ครับ
เสียงฮืออาครับมุมแต่มุมนี้อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวดู
คาโยไซวินครับจังหวะ นี่ครับหมายเลขห้านะครับที่ ไปยืนลำหน้าหมายเลขสามนะครับ
ซอมินตันก็มงเช็ดยืนล้ำหน้านะครับ
ครับครับ อ่า
คือยกธงก่อนแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน
อืม
อืมก็ชิงมงตัดหน้ากวินนะครับโอ้โห
อืมอืม อืม อืม ก็เป็นว่าคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมวันนี้แบ่งกันไปคนละแต้ม
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกเข้มข้นนะครับ
นะครับ อื
เราโดนก่อนครับเราโดนก่อนในนาที ในครึ่งแรกนะครับเราโดนตั้งแต่นาทีที่สามสิบสามแล้วก็ มาตีเสมอได้ในครึ่งหลังนาทีแรกเท่านั้นเองนะครับ จากปวินวัฒน์บุญยง
สูสีแล้วก็เข้มข้นครับคู่นี้มีโอกาสที่จะไปเจอกันในการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
คือเป็นรอบอื่นไม่ได้แล้วนะครับนอกจากรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับไทยกับเมียนมา
เกมในวันนี้ถึงแม้ว่าจะผลออกมาเสมอกันเนี่ยแต่ว่า